สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กับรายการถามตรงตอบจริง The Question กับช่อง Big News ครับกับผมอาจารย์เอดดี้ธนกรครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองล้วนๆนะฮะอาจจะ ต่อให้คุยเรื่องกัญชายังไงมันก็เกี่ยวโยงกับการเมืองอยู่ดีนะครับจริงๆว่าวันนี้เราจะมานั่งหารือพูดคุยกับกูรู นะครับทางด้านของกัญชาและการเมืองคนหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอชมกันว่าผมจะพูดคุยในประเด็นไหนกันบ้างซึ่งตอนนี้นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงอภิปรายตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสาม นะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ถึงนี้นะครับ นั่งคุยกันวันนี้ วันที่สองของการอภิปรายนะครับวันแรกที่มีการอภิปรายนะครับก็จะมีในส่วนของท่าน ที่ถูกอภิปรายนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับรวมถึงท่านสุชาติชมกลิ่นสันติพร้อมพัฒน์นิพนธ์บุญญามณี นะครับชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะครับรัฐมนตรี ดีนะครับ ประเด็นที่เราพูดคุยกันวันนี้ร้อนๆสถานการณ์หลายคนคาดหวังว่าฝ่ายค้านชุดนี้จัดหนักทำทีเซอร์ออกมาโอ้เป็นรูปแบบของเกาหลี นะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ นะครับทั้งส่วนของเพื่อไทยมาอย่างเท่ นะทางฝั่งของก้าวไกลก็มาอย่างเท่แบบประชดประชันนะครับบอกอำลากันได้เลยนะครับ กับรัฐบาลชุดนี้ไว้อะไรกันเหมือนกับ กำลังจะสูญเสียสูญสิ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นธีมงานศพในส่วนของก้าวไกลแต่ส่วนของของเพื่อไทยนั้นออกมาในธีมของเกาหลีซึ่งหลายๆท่านคงได้ชมไปแล้วซึ่งผมก็รู้สึกชื่นชอบนะ ไอเดียดีนะครับรวมถึงล่าสุดก็จะเป็นของรัฐบาลออกมาในรูปแบบของพยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์แปด นะครับ โอ้อันนี้ก็เท่มากนะครับ Never Die นะครับ No Time Never Die นะครับ ดูแล้วตื่นเต้นเหมือนกับเรากำลังติดตามดูซีรีส์กำลังดูหนังแบบตื่นเต้นตื่นเต้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ สำคัญที่สุดเลยนะครับเราจะเข้าสู่เนื้อหาว่า อย่างเมื่อวานที่ผ่านมาการเข้าสู่เนื้อหาเราก็มองได้ว่าการอภิปรายอภิปรายทั้งหก นะครับรัฐมนตรีนั้น จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างเปิดประเดิมมาที่ท่านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน นะครับ ปะชะดะกับท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณหมอชลน่านนะครับก็เปิดหัวมาได้ประมาณตื่นเต้นประมาณหนึ่งแต่วิเคราะห์กันสถานการณ์ตอนนี้อืมผมว่าท่านนายกดีขึ้นนะ ควบคุมอารมณ์อาการ นะครับได้ดีขึ้นกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเวลามี ใครกระทบกระเทียบกระทั่งอะไรหน่อยนึงเนี่ยนะครับรู้สึกครั้งนี้การเปิดหัวมา ชมทั้งสองฝ่ายฮะชมทั้งท่านคุณหมอชลน่านนะครับในการเปิดนะครับจั่วหัวในการจะอภิปรายนะครับรวมถึงการโต้ตอบของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นน้ำจิ้มเล็กๆแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการอภิปราย ขั้นตอนการอภิปรายนะครับเริ่มมาเราก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณเป็น คร่าวๆนะครับถือว่าเป็นน้ำจิ้มในวันแรกก็คงตื่นเต้นพอสมควรแต่คนที่หนักหน่อยเรื่องที่น่าสนใจที่สุดโฟกัสไปที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งดูแลเรื่องของ คมนาคมเยอะแยะมากมายที่รับผิดชอบโดยเฉพาะประเด็นเรื่องเขากระโดงเราก็พอเข้าใจได้ ของ การมีนอมินี นะครับเรื่องของนอมินี ที่เข้ามา ถือหุ้นการขายหุ้น ของบริษัทนะครับก็เข้าใจได้ในระบบนะครับ คือระบบของการทำธุรกิจทั่วไปคือเข้าใจได้ว่าโอเคมีการถือนอมินีการการถือหุ้นก็พอได้แต่ทางถ้าพูดถึงระบบของการเมืองเส้นทางทางการเมืองเนี่ยนะครับก็ เข้าใจได้เช่นกันนะครับแต่การตัดสินว่าการชี้แจงนั้นนะครับมีเนื้อหาสาระมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือการอภิปรายของฝ่ายค้านนะครับมีเนื้อหาสาระมากน้อยเพียงไรที่จะโจมตีนะครับที่จะ discredit ของรัฐบาลได้ของรัฐมนตรีได้ประเด็นคือต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก่อนต้องทำความเข้าใจของกับท่านผู้ชมก่อนว่า อย่าลืมนะครับงานการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ หรือทุกครั้งนั่นแหละโดยเฉพาะครั้งนี้ นะครับเงื่อนไขต่างๆในการอภิปรายอภิปรายตั้งแต่ต้นปีนะครับในแต่แต่ละวาระนะครับ ตั้งแต่ปีแรกปีสองปีสามปีสี่จะมีการอภิปรายอยู่โดยตลอดแต่ประเด็นก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เป็นการอภิปรายที่มีเงื่อนไขที่แตกต่างจากการอภิปรายทั่วไปนะครับโดยการยื่นนำเสนอภาพประกอบก็ดีเนื้อหาประกอบก็ดีนะครับไม่จำเป็นต้องมีการตรวจสอบสามารถนำเสนอได้เลยและที่สำคัญที่สุดผู้ที่นำเสนอนั้นถ้าเกิดข้อผิดพลาดต้องรับผิดชอบกันเอาเองฟ้องร้องกันได้เอาเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการอภิปรายโดยทั่วไปนั้นนะครับภาพเนื้อหาต่างๆต้องผ่านการตรวจสอบจากรัฐสภาจากประธานหรือคณะทำงานนะครับถึงจะสามารถเอาภาพนั้นออกมาใช้ได้แต่ครั้งนี้สามารถเอามาใช้ได้เลย ประเด็นที่ผมจะกำลังจะพูดถึงนะครับคือประเด็นในส่วนของความร้อนแรง หรือการโจกหัวในวันแรกคือเรื่องของท่านศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณว่า ความจริงนะครับ ในเรื่องของความ คอร์รัปชันการชี้แจงปปชตอนเข้ามารับตำแหน่ง ตอนที่ก่อนจะรับตำแหน่งมีอะไรบ้างนั่นผมถือว่าในส่วนหนึ่งอันนี้ผมวิเคราะห์แบบเป็นกลางนะผมไม่ได้เข้าข้างใครอันนี้ผมบอกตรงก่อน คือ คนที่ชอบอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบโดยตามสโลแกนเนี่ยคือผมพูดจริงถามตรงจริงตอบตรงจริงๆนะครับไม่ได้มีนัยยะกับใครทั้งสิ้นนะครับในกรณีของท่านศักดิ์สยามผมมองเนี่ยผมบอกว่าในสภาในกรณีแบบนี้ผมว่าทำทุกคน เกือบจะทุกคนอาจจะไม่ทุกคนต้องขออภัย นะครับหลายท่าน ต้องใช้ระบบของนอมินีในการเข้ามาดำรงตำแหน่งหรือการมาเป็นสสนะครับการโยกย้ายถ่ายเทเพื่อจะให้ตัวเองพ้นผิด คำว่าพ้นผิดในที่นี้ผิดกฎระเบียบของสภานะครับไม่ได้บอกว่าคุณไปทำอะไรผิดมาทุกคนก็จะทำในลักษณะนี้โดยส่วนใหญ่สำหรับคนที่มีทรัพย์สินนะครับผมถือว่าเป็นครรลองของของระบบที่มันทำกันอยู่อะนะครับใครๆก็ทำกันแต่ในมุมนึงผมมองว่าการที่ฝ่ายค้านอภิปราย นะครับเขาก็ต้องมีข้อมูลของเขา นะครับ การที่รัฐมนตรีตอบผู้ถูกอภิปรายตอบนะครับ ก็ต้องตอบให้ประชาชนหรือผู้ฟัง มีความที่เชื่อถือมากที่สุดนั่นหมายความว่าเอาหลักการและเหตุผลมาโต้แย้งกันโอเคอันนี้เราเข้าใจได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถัดจากตรงนั้นมาก็จะมีเรื่องของท่านอนุทิน อันนี้โดยท่านสุทินคลังแสงนะครับท่านอนุทินนี่ถือว่าเวลาท่านอภิปรายเนี่ยผมชื่นชอบท่านเป็นการส่วนตัวนะครับข้อมูลท่านแน่นลีลาวิธีการของการนำเสนอของท่านนี่โอ้ผมว่าสุดยอดมากท่านคือปรมาจารย์เลยนะครับต้องใช้คำว่าปรมาจารย์ในการที่จะ บิวอารมณ์สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ฟัง นะครับได้อย่างมากนะครับ ที่สำคัญที่สุดเกิดประโยชน์เกิดประโยชน์ในสิ่งที่เราไม่ได้รู้แต่เราได้รู้นั่นคือบทบาทหน้าที่ของฝ่ายค้านของท่านสุทินคลังแสงนะครับพรรคเพื่อไทย วกกลับมาที่ท่านรัฐมนตรีนะครับตอบในเนื้อหาก็ อย่างที่ทราบกันอย่างที่เห็นกันนะครับส่วนหนึ่งก็จะให้ในส่วนของข้าราชการนะครับ ของสาธารณสุขระดับสูงมาตอบแทน นะครับมาตอบแทนแต่อีตรงนี้แหละตรงจุดนี้ในความรู้สึกของผมเองนั้นผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับคือจริงๆแล้วท่านรัฐมนตรีควรจะตอบเองตามตามความรู้สึกนะครับตามสิ่งที่เห็นมาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้แต่ให้ข้าราชการระดับสูงมาตอบแทนนั่นหมายความว่าเอ๊ะในในที่ผ่านมานะครับ ในหลายๆกระทรวงเคยมีแบบนี้บ้างหรือไม่และทำอย่างนี้กันอยู่หรือเปล่าถูกผิดอย่างไรอันนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะไปฟันธงนะครับว่าการให้ข้าราชการประจำเนี่ยมาชี้แจงแทนรัฐมนตรีเนี่ยหรือมาให้ข้อเท็จจริงแทนรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมีความผิดหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นที่ต้องมานั่งถกมานั่งพูดคุยกันต่อหรือถ้าทำแบบนี้ได้รัฐมนตรีท่านอื่นๆก็ทำได้หรือเปล่า หรือเป็นบรรทัดฐานที่ต้องครั้งต่อไปต้องทำแบบนี้ใครจะทำก็ได้ที่จะเป็นรัฐมนตรีแล้วเอาข้าราชการมาตอบแทน นะครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อะไรประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เ, เห็นว่าช่วงเช้ากลับมาอีกทีนึงก็มีการให้สัมภาษณ์ของท่านอนุทินนะครับหลังจากที่ลงมาจากประชุมแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่โอเคพอรับฟังได้ประมาณหนึ่งนั่นคือจะได้หรือไม่ได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับอยู่ที่การยกมือโหวตในท้ายที่สุดนั้นว่าจะผ่านหรือไม่อย่างไรนะครับสำคัญที่สุดคือ เอ่อ เรื่องของ กัญชา ปมของกัญชาวันนี้ผมวกกลับมาที่ปมของกัญชานะครับที่ทางฝั่ง ฝ่ายค้านโจมตีท่านอนุทินแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็จะชื่นชมนะครับท่านรัฐมนตรีก็คือเรื่องของการทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ การทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้นี่ก็เป็นครรลองอีกแบบหนึ่งนะหลายคนที่ที่ หาเสียงไว้เนี่ยแล้วทำไม่ได้นี่อีกเยอะแยะมากมายโดยทั้งทุกฝ่ายนั่นแหละผมไม่ได้มองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมทุกฝ่ายเป็นแบบนี้ แต่ชื่นชมของพรรคภูมิใจไทยรอบนี้คือเฮ้ยเขาทำได้เว้ย นะครับพอทำได้แล้วนะครับ เดินหน้าไปเนี่ยกรอบ กฎระเบียบเงื่อนไขต่างๆที่จะมาครอบคลุมเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างและปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับสามารถครอบคลุมได้ถึงหรือไม่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงจุดนี้มันเป็นแคปช่องว่างนะครับหลายๆคนก็จะมองว่าเรายังไม่พร้อมทำไมเปิดเสรีก่อน วิเคราะห์สถานการณ์ แต่ในความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าไม่เปิดวันนี้จะได้เมื่อไหร่ ก็ดึงกันไปดึงกันมาหรือบางคนบอกว่าในเนื้อหาบอกว่าเอ๊ะ เอ่อ เพื่อจะระบายของหรือเปล่า ของที่มีอยู่แล้วระบายของในที่นี้หมายถึงว่านั่นแสดงว่าต้องมีอยู่แล้วพร้อมที่จะเอาแคปตรงนี้มาระบายของอันนี้คือจากเนื้อหาข้อมูลข่าวสารที่ได้มาชิ้นนี้ก็จากสื่อด้วยกันจากทาง นักวิชาการ บางท่านหรือหลายท่านมาวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อเนื่องนั่นหมายความว่า สิ่งที่ผมจะพูดคุยและบุคคลที่ผมจะพูดคุยวันนี้นะครับ ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับจาก กูรูท่านหนึ่งที่อยู่ในแวดวงกัญชาอยู่ในแวดวงธุรกิจนะครับรวมถึงประเด็นร้อนๆทางการเมืองซึ่งคนคนนี้เขาก็ใส่กันไม่ยั้งเหมือนกันอันไหนแต่คนที่ผมชอบเขาคือเขาเป็นแฟกซ์เขากล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยแบบตรงไปตรงมาไม่ได้คอยได้เกรงใจใครเท่าไหร่คล้ายๆกับรายการผมเลยเชิญมานั่งคุยในรายการและน่าจะเป็น ผู้ร่วมรายการหรือเกสของผมเกือบจะทุกอาทิตย์มีเรื่องอะไรก็คงคุยกับกับ ผู้ชายคนนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงได้คุยกับเขา หลังจากที่เราคุยกันเรื่องเรื่องกัญชาวกกลับมาต่อเนื่องนิดนึงกับเรื่องของ เอ่อ เรื่องของ ความฮาที่จะเกิดขึ้น มีบ้างมุมในส่วนของสภานะครับก็จะมีเรื่องของการพูดผิดพูดถูกช่วงอภิปรายของท่าน ที่อภิปรายท่านศักดิ์สยามนะครับ ท่าน นิพนธ์บุญญามณีก็ก็มาพูดคุยว่ามีการตรวจสอบเรื่องของรังวัดที่ดินโดยระบบอะไรนะ ระบบ เอ ที เค ระบบ เอ ที เค นะฮะจากทานดาวเทียมอันนี้ก็เป็นเรื่องคือฮาจนพรรคก้าวไกลขึ้นมาสวนกลับไม่มีระบบ เอ ที เค อันนั้นเขาไว้แยงจมูกเอาไว้ตรวจโควิด เอ ที เค นะครับก็เป็นเรื่องที่อมยิ้มนะครับว่าโอเคนะผู้หลักผู้ใหญ่บางทีก็ผิดผิดพลาดกันได้นะครับพวกเราเองทุกคนก็ผิดพลาดกันได้หมดแหละนะครับแต่ไม่ได้เจตนานะครับท่านก็คงคงนะคุยไปคุยมาก็หลุดมือระบบจานดาวเทียมที่จะต้องตรวจสอบรังวัดนั่นก็อีกประเภทหนึ่งนะครับตัว เอ ที เค นี่ก็คืออีกประเภทหนึ่งก็สร้างความ อมยิ้มมีการหัวเราะกันเล็กๆน้อยๆนะครับกับข้อผิดพลาดในส่วนของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ วกกลับมาอีกเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ท่านนิพนธ์บุญญามณีนี่แหละ นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนะครับ จะเรียกได้ว่า เอ่อเนื้อหาของ การอภิปรายนะครับการโต้ตอบวิเคราะห์จากการวิเคราะห์ของผมนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับ แต่เนื้อหาการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้าน ผมถือว่าก็ใช้ได้นะสำหรับเรื่องนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับการโต้ตอบของท่านรัฐมนตรีเองท่านรัฐมนตรีก็ ชี้แจงก็พอรับได้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนี้วิเคราะห์กันคร่าวๆที่ผ่านมานะครับ มาเรื่องของตัว ที่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกแย่อยู่ก็คือ ผมดูถึงช่วงของ การอภิปรายท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านรองนายกรัฐมนตรี นะครับผมรู้สึกว่า เนื้อหาที่ทางฝ่ายทางพรรคก้าวไกลเนี่ยโดยคน ธีรชัยพันธุมาศสสก้าวไกลที่อภิปรายเรื่องนี้ ผมมองว่าอ่อนมาก อันนี้วิเคราะห์โดยส่วนตัวผมนะว่าอ่อนมากเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจปปช กำลังจะก้าวโอ้โห ผมตอนแรกก็เข้าใจได้แต่ข้อหนึ่งที่อยากจะเป็นข้อสังเกตคือพอเริ่มอภิปรายท่านประวิตร เริ่มอภิปรายบิ๊กป้อมเนี่ย นะครับมีการประท้วงกันตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มเลยขึ้นมาก็ไม่ถึงห้านาทีมั้ง นะครับมาก่อนเลยท่านไพบูลย์นิติประวันตะวันนะครับประท้วงประท้วงไปประท้วงมาอีกหลายๆท่านนะครับ เฉลี่ยแล้ว ช่วงเกริ่นนำเนี่ย มีการประท้วงช่วงเกริ่นนำนะยังไม่เข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับมีการประท้วงไปถึงสิบสามครั้งในเบื้องต้นนะ แต่นี่ไม่รวมจนถึงกว่าจะจบการอภิปรายแต่ในขณะเดียวกัน ก็รอฟังเนื้อหาจากจากท่านสสก้าวไกลนะครับท่านธีรชัย นั่งรอฟังเนื้อหาว่าจะเข้าสู่เนื้อหาอะไร วกไปก็เข้าเรื่องของที่มาที่ไปของนาฬิกา นะแหวนยืมเพื่อนมานาฬิกาวกกลับไปที่ปปช จนมีการ เขาเรียกอะไรมีการทักท้วงจากท่านประธานจริงๆแล้วก่อนจะทักท้วงเนี่ยอันนี้ผมก็ แต่ในช่วงนี้นะฮะช่วงเวลาเนี่ยผมก็ชื่นชมนะครับครูแก้วนะครับท่านประธานที่นั่งเป็นประธานนะครับ รู้สึกชื่นชมกับกับความใจกว้างเริ่มใจกว้างมากขึ้นนะเท่าที่ผมสังเกตเห็นเริ่มมี บุคลิกภาพที่ที่ดีขึ้นไม่เหมือนที่ผ่านมานะรอบนี้ครูแก้วก็ดีแต่บังเอิญบังเอิญว่า ฝั่งจะใช้คำว่ามีการ พูดถึงครูแก้วโดย ท่านนิโรธสุนทรเลขาพูดคำที่แบบถ้าเป็นผมนะผมรุนแรงอ่ะผมใช้คำว่ารุนแรง นะครับข้อบังคับที่ท่านมีอยู่มั่วซั่วไม่ได้เรื่อง พูดคำนี้แบบใส่ต่อหน้าประธานเนี่ยฟิลนี้นะประธานก็นั่งอึ้ง ผมก็มองว่า ดูดิว่าท่านประธานท่านครูแก้วของผมเนี่ยท่านจะมี pressure มีปริยาตอบโต้ยังไง ซึ่งก็ผิดคาดเช่นเดียวกัน เฮ้ยท่านนิ่งอ่ะ บอกให้ถอนคำพูด ซึ่งแน่นอนนะเส้นทางของของการเมืองเนี่ยการด่าไปแล้ว <laughs> ค่อยค่อยมาขอโทษทีหลังนะพูดง่ายๆนะหลอกด่ากันว่างั้นเถอะแล้วก็ถอนคำพูด เออแต่มองหนึ่งเนี่ยเขาอยู่รัฐบาลด้วยกันนี่หว่า นะครับแล้วฟิลตรงนี้มีอะไร ส่วนตัวหรือเปล่า คือพวกเราก็คิดนะฮะว่าส่วนตัวมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งหลังจากผ่านไปช่วงเนี้ย นั่งฟัง ท่านธีรชัยพันธุมาศสสก้าวไกลเมื่อไหร่จะเข้ากระแทกบิ๊กป้อมอูผมนั่งลุ้น ปรากฏว่าฟังไปสิบนาทียี่สิบนาที สรุปคือไม่ไว้วางใจปปช ให้บิ๊กป้อมอยู่ตรงไหน อ๋อ ขมวดมากว่าจะมาขมวดได้ตอนท้ายโดนประท้วงกันไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบคือบิ๊กป้อมไป มีอำนาจในการตั้ง นะครับในการตั้งคณะปปชชุดเนี้ย นั่นแหละคือประเด็นตอนท้ายแต่กว่าจะเข้าเนื้อหาได้เนี่ยเล่นเอาแบบ โอ้เตรียมการบ้านมาแบบนี้ผมว่าฝ่ายค้านเสียรังวัด ฝ่ายค้านเสียรังวัดนะครับเพราะว่าในเครดิตของพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยผมต้องถือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยในการจัดหาข้อมูลเนี่ยผมถือว่าสุดยอดนะการทำงานของคนรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างที่จะทรงพลังผมต้องใช้คำว่าทรงพลังแต่ครั้งนี้ต้องใช้คำว่าผิดหวัง ผิดหวังกับการลุ้น การว่าจะกระแทกบิ๊กป้อมตรงไหนแล้วก็มานั่งขำๆนะตอนที่ท่านบิ๊กป้อมนะครับ ชี้แจง ตอนแรก เหมือนจะไม่ชี้แจงอะแต่ขออนุญาตชี้แจงเลย ลุกขึ้นมาพูดถึงเฮ้ยที่พูดมาผมไม่เกี่ยวเรื่องของการแต่งตั้งผมผมไม่เกี่ยว นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าไม่เกี่ยว ซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะได้ยินคำว่าไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> แต่ครั้งนี้ผมไม่เกี่ยว คุณพูดถึงเรื่องปฏิวัติผมก็ไม่เกี่ยวไอ้นี่คนปฏิวัตินั่งอยู่ข้างๆนี่ท่านนายกท่านประยุทธ์ก็นั่ง <laughs> เฉยนี่คนนี้ปฏิวัติคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยคือคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับใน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  field หนึ่งการวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยของผมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมนั่งอยู่ทุกวันนี้ได้เนี่ยมาจากมาจาก วิสัยทัศน์ในการวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองนะครับอยู่กับตรงนี้มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยผมว่าผมอ่านขาดแล้ววิสำคัญที่สุดเราไม่ตัวเราเราอย่าไปเข้าไปคลุกอยู่กับการเมืองจนมากเกินไปเราทำให้เราประสาท เขาเรียกอะไร อินจนมันรั่วฮะ การเมืองมันคือเรื่องของ เขาเรียกอะไรครับ ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร วันนี้ผมขึ้นคุณก็ด่าผมแบบเนี้ย แต่เจอกันข้างนอกยกมือไหว้เดินกอดกันไอ้คนที่ด่าเปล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 ่าพอเจอข้างนอก ก็ ความเคารพนับถือมันก็มี เพราะว่าเขาไม่รู้จักกันแค่สมัยนี้สมัยหน้าอาจจะไปอยู่พรรคที่ไปด่าเขาไว้อาจจะโดดไปอยู่พรรคเขาก็ได้อันนี้คือเนื้อหาสาระท้ายที่สุดนี้กำลังจะเข้ายังไม่เข้าต้นท้ายนะเดี๋ยวผมกำลังจะโทรหาผู้ชายคนนี้ครับทอมเครือโสภณ